สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่อง Accord&Camry มือ 2 นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็น Camry นะครับหรือว่า Accord นะครับคุณเข้ามาดูกันที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ ผมมีรถให้เลือกนะครับมากกว่า 30-40 คันกันเลยนะครับ มีทั้งน้ำมันล้วนนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมพาพี่ๆนะครับมารับชมนะครับ2รุ่นย่อยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับของค่ายโตโยต้านะครับ นั่นก็คือตัว Camry นะครับ 2.0G แล้วก็ 2.5G นั่นเองนะครับ พี่ๆหลายท่านนะครับ มองเผินๆนะครับ อาจจะแยกไม่ออกนะครับว่า เอ๊ะคันไหนนะครับ ที่เป็นตัว 2.5G นะคันไหนเป็นตัว 2.0G นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาพี่ๆนะครับ ไปไล่ดูกันนะครับ ว่าแต่ละคันเนี่ยนะครับ แต่ละรุ่นย่อยเขามีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ 2.0G กันก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับตัว 2.0G ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าสนใจรุ่นที่เป็นแบบว่า รุ่นยอดนิยมดีกว่านะครับ ในเรื่องของ การนั่งสบายนะครับ หรือว่าการโดยสารที่มันดูcomfort กว่านะครับ คุณไปเล่นตัว 2.0 ได้เลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาได้ล้อยางนะครับที่มันค่อนข้างหนาค่อนข้างนุ่มนะครับ กว่าตัว 2.5G นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพละกำลังนะครับ 160 กว่าแรงม้านะครับนะในเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ออปชันฟังก์ชันของเขาพื้นฐานทุกอย่างเขามีมาให้ครบๆอยู่แล้วนะครับ ในเครื่องยนต์ 2.0G นะครับ แต่นะครับถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่ เน้นขับเป็นหลักนะถ้าคุณเน้นขับเป็นหลักนะครับ ต้องการรถที่มีสมรรถนะนะครับ ครบๆนะครับ 200 แรงม้า 200 กว่าแรงม้านะครับ คุณขยับมาเป็นตัว 2.5G ได้เลย นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของพละกำลังนะครับที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ออปชันฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ที่มากกว่าตัว 2.0 นะครับผม ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตัวที่แตกต่างกันเลยนะครับ ถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นได้เลยนะ เชื่อว่าพี่ๆน่าจะเห็นกันด้วยนะครับ ในเรื่องของล้อนะครับ หน้าตาเนี่ยเหมือนกันนะ แต่ในเรื่องของล้อคุณดูดินะครับ 2.0G นะครับ นี่เลย ได้ล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ ได้ล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ อันนี้คือล้อเดิมของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ 16 นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับยางขนาด 205 นะครับ หน้ายาง 205 65 R16 นะครับ ตัวนี้เขาก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ ไปได้เรื่อยๆ นุ่มนวล นะครับ เน้นโดยสารเป็นหลัก นะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับเป็นตัว 2.5G นะครับคุณจะได้ล้อนะครับ อีกลายหนึ่งนะที่เป็นแบบนี้ นะครับ ไซส์ยางนะครับ ไซส์ยางของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 235 นะครับ 235 45 R18 นะครับขยับขึ้นมาอีก 2 นิ้ว นะครับ ก็ คนละเรื่องกันเลยนะ2นิ้วเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ จะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของซันรูฟนะครับ 2.0G เนี่ยจะไม่มีซันรูฟนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 2.5G นะครับนี่มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันนี้คือข้อแตกต่างอย่างที่2นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อแตกต่างนะครับ ก็คือในเรื่องของท่อนะครับ 2.5G นะครับจะได้ท่อคู่แบบนี้ นะครับ ได้ท่อคู่แบบนี้นะครับ แต่เป็น 2.0G นะครับเขาจะได้ท่อเดี่ยว นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตัวเลขนะครับตรงนี้นะ badge logo นะครับ 2.0G แล้วก็ 2.5G นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับที่สังเกตได้จากภายนอกนะครับ จะประมาณนี้ ไปต่อกันที่ภายในนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปรับชมในส่วนของตัว 2.0G กันก่อนนะครับ ภายในเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อแตกต่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ก็จะมีอยู่นะเป็นบางจุดบางมุมนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ 2.0G นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นตัว สีดำ gloss black นะครับ แล้วก็ ลายไม้เนี่ยมีเหมือนกันนะครับคันนู้นเขาก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวตรงนี้เนี่ยที่เป็นลายไม้เนี่ยนะครับ 2.5G ตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาจะได้สีดำ gloss black นะครับ มันดู ไม่พรีเมียมเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามถึงความพรีเมียมนะครับ ยกให้ตัว 2.5G นะครับเขาจะพรีเมียมมากกว่านะครับ อันนี้หัวเกียร์นะครับที่เห็นเป็นแบบว่าเป็นรอยถลอกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเก็บงานให้นะ เราไม่ได้ขายในสภาพนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาเก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องกังวล นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสำหรับตัว 2.0G นะเขาจะไม่มีในเรื่องของโหมดการใช้งาน นะครับโหมดการใช้งานในเรื่องของตัว Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ จะไม่มีนะ อันนี้ก็ จุดที่2นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ Paddle Shift นะครับสำหรับ 2.0G นะครับเขาจะไม่มี Paddle Shift นะครับ เพราะว่า ก็ไม่จำเป็นนะครับ มันไม่จำเป็นในเรื่องของการขับขี่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่เท่าไหร่นะครับสำหรับตัว 2.0G นะครับ เน้นใช้งานทั่วไปนะครับ เน้นใช้งานทั่วไป เน้นโดยสาร เน้นไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้เน้นสมรรถนะในการขับขี่แบบ ต้องดูสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครนะครับสนใจตัวที่ ในเรื่องของสมรรถนะเน้นการขับขี่เองอยู่แล้วนะครับ คุณมาจัดตัว 2.5G ได้เลย เพราะอะไรนะครับ เพราะราคาต่างกันไม่เยอะนะครับ คันนี้เป็นปี 2020 นะครับ ปี 2020 นะ ราคา 789,000 บาทนะครับ 2.5G นะ แต่พอมาเป็นตัว 2.0G นะครับ 2.0G เนี่ยนะครับ ราคาของเขาขยับลงมานะครับ เหลือเพียง 729,000 บาทนะครับ ก็ประหยัดไปได้ประมาณ 60,000 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครเน้นนะครับ เน้นในเรื่องของ performance นะครับ คุณเพิ่มเงินอีก 60,000 บาทนะ คุณจะได้ออปชันนะครับ ที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับ ว่าตัว 2.5G เนี่ยเขามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ คุณก็จะได้ตัวนี้แล้วก็ล้อมันดูเต็มกว่านะซันรูฟมันดูเท่กว่า ท่อคู่แล้วมันดูเท่กว่านะครับนะก็คลิปนี้ก็เหมือนตั้งใจขายตัว 2.5G เลยเนาะนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เพราะว่าตัว 2.5G เนี่ยเขาให้มาเยอะจริง ๆนะครับ คุณดูดินะครับ เนี่ย paddle shift นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มีให้นะครับนะอยู่หลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ paddle shift นะนี่นะครับ แล้วก็ตัวฐานเกียร์นะครับ ลายเดียวกันเลยนะลายเดียวกันเลยนะครับ กับตัวตรงนี้นะครับ ตรงคอนโซลตรงนี้ที่เป็นลายไม้นะครับ ลายเดียวกันนะครับ และยังมีโหมดนะครับนี่ Eco นะครับ Normal แล้วก็ Sport นะครับ ที่เขามีเพิ่มเติมเข้ามานะครับนะอันนี้ก็แยกง่ายๆประมาณนี้นะครับผมนะสรุปนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างสภาพสวยงามน่าใช้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็พามารับชมนะครับว่าเราจะดูรู้ได้ยังไงนะว่าตัวไหน 2.0 นะครับ ตัวไหน 2.5 นะครับ บางทีเนี่ยเดินเดินผ่านๆเนี่ยนะครับ ถ้าคนไม่รู้ดูไม่ออกจริงๆนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะแยกออกแล้วนะครับ ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งที่เพชรยนต์เรามีนะมีครบเลยนะครับ สีบรอนซ์นะครับ สีขาว สีดำนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ใครที่สนใจ Toyota Camry นะครับ คุณทักแชทแอดไลน์ผมมานะ ผมมีในสต็อกนะครับ ประมาณ 30-40 คันนะครับ รวมไปถึงตัวไฮบริดด้วยนะครับ ก็มีเช่นกันนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ